Cocktail Night ค่ำคืนแห่งค็อกเทลจ้า จี ทู จี แปดแปดคิงนะ ชัวร์รับประกันให้เลย มีคะแนนเข้ามาสามหมื่นมา แม่ได้วิชามารมาใหม่กับเกมนี้แล้วนะ สอนดีไหมวะ มา ซื้อไปก่อนหนึ่งกลุ่ม โย่ โว้ มา รอบแรกๆคูณยังไม่เยอะก็ไม่บึ้มบั้มซัมเบ้เนาะสู่เนาะ อีกสิบเอ็ดครั้งนะจ๊ะ คิงรวย หกครับ อีกสิบครั้ง อย่าว่าวหมดนะอีสัตว์นะไม่ขำไม่ตลกดอกทอง คูณสิบสี่ครับผม เฮ้ยไม่บึ้มบ้ามเลยวะเฮ้ย เงียบเว้ย ซื้อตั้งสี่พันห้า ได้เวลาใช้วิชามาร กระหน่ำ เฮ้ย ซื้อฟรีได้ถึงไปสองร้อยเลยว่ะ เงียบแท้ว่ะ <coughs> ไม่เงียบนะลูก แม่ไม่ได้มาเล่นๆนะจ๊ะ เอาอะไรลูกเปลี่ยนดีมาก ลูกรัก เริ่มเงียบเหรอจ๊ะ ไม่เงียบสิจ๊ะ ถูกล้างดีๆให้ตลอดว่ะ กลับมาเท่าทุนได้ ซื้อใหม่ Let's go ใช้วิธีวิชามารแบบนี้นะคะ ปรับไปที่ใหญ่เบิ้งเลย แล้วเราก็ปั่นให้ได้เท่าทุนนะคะแล้วเราก็กลับมาซื้อ ถ้าขาดทุนใช้วิธีการเดิมวนลูปไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ารอบไหนที่ free game จะแตกแบบบึ้มบั้มซัมเบ้ให้แล้วเราค่อยหนีจะสวยๆ มารอบนี้ไม่ปังหรอก <coughs> มันไม่ออกแก้วกลมให้เห็นป่ะจะปังยังไง คุณก็ไม่เยอะ อืม กะหรี่ ช่วงนี้แม่มึงไม่มีเสียงนะไม่ต้องตกใจทำไมหายไป เพราะว่าตั้งแต่ป่วยเป็นโควิดแล้วหายมาเฉยกูหายเลยเที่ยงจริง มา ปั่นให้มันกลับไปเป็นสามหมื่นเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราจะ วนกลับมาซื้อใหม่จนกว่าจะเจอรอบปังของมัน มึนนิดนึงแหละ มึนเข้าสู้ มารูดไปคูณสี่ครับ มาคูณสี่ครับ มึมเลย รางวัลมีกับบางนา มีกำไรสองพันสี่จะเอาเอาโลดสนับสนุนเล่นได้เราเอานะคะ ไม่ใช่รอให้มันแดกก่อนละอีเวน ไม่เจ๊งนอนไม่หลับไม่ใช่นะลูก มา จนกว่าจะเจอรอบปังปุริเยเราจะไม่หยุดแสวงหานะคะ มันเปิดใหม่แบบเนี้ย ใครที่เบื่อแบบที่สิงเดิมๆก็มาลองที่ใหม่ๆบ้างก็ได้ เราจะไม่ทนกับคุยอันเดียวเสียวทั้งชีวิตไม่พอแดกนะลูก นี่ เรียบร้อย มันต้องแบบนี้ค่ะลูกขา ไม่จบแค่นี้ใช่ไหมคะ นี่จบแค่นี้ใช่ไหมคะดีมากน่ารักรูดไปคูณยี่สิบสองครับ กระทุ้งไหมอ่ะ ย่อ อีกห้าครั้งตอนนี้กำไรหมื่นแปด หมื่นแปด ย่อ ไม่ถูกบ้างล่ะ คุณมันเยอะมึงมันไม่กล้าถูก ย่อ ของใหม่อะไรก็ดี มันจะแตกเพิ่มอีกไหม จะแตกให้เพิ่มอีกไหมอ่ะ หมื่นแปดเอาเถอะได้กำไรก็ต้องเอานะ